ไม่ใช่นั้นบทข้า
โฮโฮโฮ
ไม่ใช่นั้นซานตาคลอส
ซานต้า เราต้องขำยังไงล่ะ
ขำแบบแองเจิลขำยังไงดี แองเจิลขำอย่างนี้ป่ะคะ ได้ใช่ไหมได้ก็ได้ขอขอเสียงให้กับแองเจิลนุนิวค่ะ
เป็นแองเจิล
ทักทายชื่ออีกหนึ่งทีสิคะว่าแองเจิลเราเนี่ยเรามีชื่อต่อท้ายไหม
มีครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีครับผมแองเจิล นุนิว ตัวแทนจาก Merci Winter Wonderland
เย้ขอเสียงให้แองเจิลนุนิวค่ะ แป๊บหนึ่งขัดขืนโอ๊ย
อุ้ยมันจะดีหรอ
โอ๊ยมันไปมันขัดขืน
อุ้ย อุ้ยมันโดนมันจะออกไปแล้วมันจะ
โอ๊ยโอ๊ยมันโดนกระชากไปแล้วอ๋ออ๋อ อ๋อกลับพรุ่งนี้ก็ได้กลับพรุ่งนี้ไงกว่าจะถอดเสร็จ
ไม่ถอด
เจ้าจะต้องถอด เสื้อออกหนึ่งชิ้นเพียง ถ้าเจ้าไม่ถอดอสูร
ถอดเองก็ได้
จัดการ
ถอดเองก็ได้
อสูร อสูรของข้า เออ
อุ้ยจะดีเหรอ จะโป๊นะ
เออ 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 เอาใส่กลับไปเถอะใส่กลับไป
เจ้าแรกของประเทศไทย
เจ้าแรกเลยเหรอ
และที่สำคัญเขาช่วยให้หน้าเราชุ่มชื้นได้สูงสุดแบบขั้นสุดเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง
จริงปะเนี่ยข้าได้ยินมาว่ามันมีมัทฉะ โพสไบโอติกเหรอ
มีด้วยครับ
เฮ้ยข้าแปลกใจมากทำไมสิ่งนี้ถึงมีมัทฉะโพสไบโอติก มันทำให้ค่าผิวเป็นยังไงอีกเหรอถ้าข้าใช้น่ะ
คือถ้าใช้แล้วผิวจะชุ่มชื้นไปเลย สาม วันแบบจุกๆ อาจจะไม่เชื่อ
ฮะ แล้วถ้าผิวหน้าฉันพังล่ะ
ผิวหน้าพังก็ตัวนี้ก็ช่วยกู้ผิวได้เหมือนกัน กู้ผิวพังลดอักเสบ และที่สำคัญผิวแพ้ง่ายใช้ได้เพราะว่าน้ำหอมกับแอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
มันอ่อนโยนต่อผิวข้างั้นหรือ
มันอ่อนโยนสุดๆไปเลยแหละ
จริงปะเนี่ยจริงหรือ
จริง
แน่หรือ
พี่จ๋า
รู้เลยจินซีรู้เลยจินซีตรงนี้
อยากเล่นมานานแล้วอยากเล็บยาวแบบนี้มานานแล้วอ่ะมันแบบว่าเหมือน
นี่อย่างเงี้ย โอ้กรึโอ้กรึเออ
เนี้ย
เออ เออเอสมาเอสมาเออเออเออเป็นไงเป็นไง โอ้โห อุ้ยเธอเร็วมากเธอเร็วมาก อ๋อ อ๋อน้ำร่วงน้ำร่วงเธอเธออย่ารีบเธออย่าแคบอย่าแคบอย่าแคบนะเธอ อ๋อไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน เฮ้ยไม่ ยี่สิบวิผ่านไป และตอนนี้ชาวเมืองเมอร์ซี่วินเทอร์แลนด์ลุกขึ้นเต้
ยังอยู่กับซีนุนิวอยู่กับน้องไข่เจกแบบนี้ไปนานๆครับ
โอเค ทุกคนอยู่ด้วยกันกับนุนิวไปนานๆไหมคะ อยู่โอเค
แล้วก็
สำหรับท่านที่ถ่ายรูปนะคะหนึ่งต่อห้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเก็บสัมภาระแล้วก็เดินออกประตูด้านหลังได้เลยนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ใครน่ารักกว่ากัน 谁更可爱？นี่หรอ